ดาวมฤตยูตอนนี้อยู่ที่ราศีพฤษภ
อืม
เมื่อ แปดสิบสี่ ปีที่แล้วเนี่ยนะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ เกิดสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ
อืม
อุ้ย
อ๋อเหรอ
นี่คือตำแหน่งเดียวกันนะครับเดียวกันเลยครับตำแหน่งเดียวกันครับ
เดียวกันเลยเหรอ คุณบอกคุณบอกว่านี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามโลกครั้งที่สามเป็นไปได้อาจจะ
ใน ใน คืออย่างนี้ครับคือว่าเราต้องอธิบายก่อนครับว่าสงครามโลกเนี่ย มันทำให้การเงินของโลกเนี่ย
อืม
หยุดชะงัก ตอนนี้นะฮะในดาวในจักรราศีของเมืองไทยและของโลกเนี่ยดาวมฤตยูเป็นดาวทำลายล้างเป็นดาวภัยพิบัติอยู่ที่เรือนการเงิน
อืม อืมอืม
อืม
อยู่ที่เรือนการเงินอยู่ที่ความร่วมมือ อยู่ที่เงินอยู่ที่ทองตอนนี้มีมฤตยูคือดาวทำลายล้างซึ่งตามหลักของวิชาโหราศาสตร์สิบลัคนาเนี่ยนะครับหรือแม้แต่โหราศาสตร์อินเดียเองก็ตามเนี่ย
อืม
เมื่อดาวมฤตยูอยู่เรือนไหนทำลายเรื่องนั้น
ตอนนี้มาอยู่เรือนไหน
เรื่อง
การเงิน
การเงินการเงิน
การเงิน
การเงินของโลกการเงินกับประเทศแล้วมันเป็นอะไรที่พอเหมาะมากนะครับเมื่อ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ สี่สิบห้า
อืมอืมอืม
เป็นช่วงสงครามโลกครั้งที่สองพอดีแล้วเนี่ยครบรอบแปดสิบปีครบรอบดาวมฤตยูอยู่ตำแหน่งนี้เลย
เหมือนกันเลย
ตำแหน่งนี้แล้วเป็นจุดเริ่มต้นด้วยตอนนี้ดาวมฤตยูอยู่ตำแหน่งพฤษภนะฮะ จะอยู่ไปจนถึงปีเจ็ดสอง นั่นหมายความว่าอีกสี่ปีแล้วสงครามโลกเริ่มขึ้นประมาณ
โอ้สี่ปี
หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าสี่ห้า
สี่สิอ๋อ
หนึ่งเก้าสี่สี่ หนึ่งเก้าสี่ห้า
เกือบห้าปีกว่าจะจบ
ฉะนั้นนี่คือจุดเริ่มต้นแบบเดียวกันเลยครับผมผมไม่ได้บอกว่ามีสงครามโลกครั้งที่สามนะ
อืม
แต่ผมบอกว่าปัญหาการเงินของโลกนี้ จะเทียบเท่าหรือใกล้เคียงกับยุคสงครามโลกครั้งที่สองมากเรายึดตามหลักการโคจรดวงดาวตามสถิติจริงนั่นหมายความว่าเศรษฐกิจโลกเศรษฐกิจไทยเองนะฮะ ผมว่าในสามปีนี้ อยากคุยกันเรื่องเศรษฐกิจดี
เผาจริงว่าอะไรเผาจริงที่เขาบอกใช่ไหม
ทำไมอ่ะ
เพราะว่า เราเอาตามสแตทคือเราเอาตามสถิติตามหลักการโคจรดวงดาวตามวัฏฏะคือตามสถิติของมันนะฮะนั่นหมายความว่า กว่าเราจะพ้นสภาวะที่มันแย่เนี่ย
อีกนู่นเลยเหรอ
อย่างน้อยต้องเจ็ดหนึ่งถึงเจ็ดสอง